สินเชื่อ FINNIX นะครับเป็นแอปยืมเงินถูกกฎหมายผ่อนจ่ายรายเดือน ดอกเบี้ยต่ำสุด สี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี วงเงินกู้เริ่มต้นนะครับ ห้าพัน เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับ เครดิตของเรา ซึ่งเอกสารในการใช้ ไม่ต้องไปธนาคารครับไม่ต้องไปสาขาโดยอัปโหลดเอกสารผ่าน กล้องมือถือของเรา หรือว่าไฟล์ พี ดี เอฟ ไม่ว่าจะเป็นสลิปเงินเดือน statement รายการเดินบัญชี รูปถ่ายสถานที่ทำงานเบอร์โทรผู้ติดต่อ เอกสารแสดงรายได้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชนนะครับ ติดเครดิตบูโรก็สามารถยื่นขอสินเชื่อ FINNIX นี้ได้นะครับเพียง มีบัญชีเปิดบัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์ เงื่อนไขก็ขึ้นอยู่กับทาง บริษัทของเขานะครับเป็นสินเชื่อของบริษัท FINNIX มันนี่ อนุมัติภายใน หนึ่งชั่วโมงนะครับ โดยจ่ายตามใจได้นะครับกู้หลักหมื่นผ่อนหลักร้อยนะครับยกตัวอย่างเช่น กู้มา หนึ่งหมื่น บาท ก็จะมีค่าดอกเบี้ยและก็ค่าธรรมเนียมประมาณ หนึ่งพัน บาท ครับว่ากู้มา ห้าพัน ก็จะจ่ายประมาณไม่เกินห้าร้อยบาท สมัครง่ายๆเพียงสามขั้นตอนนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน FINNIX ใน Google Play Store มาแล้ว ก็ถ่ายรูป บัตรประชาชนนะครับหน้าหลังกรอกข้อมูลส่วนตัวสแกนใบหน้านะครับแล้วก็อัปโหลดเอกสารอย่างเช่น statement สลิปเงินเดือนนะครับแล้วก็รอ รับผลอนุมัติ ซึ่งสินเชื่อนี้เป็นสินเชื่อถูกกฎหมายเป็นสินเชื่อพิโกหรือว่านาโนไฟแนนซ์นะครับผ่อนจ่ายรายเดือน ไม่มีบริการสมัครผ่านทางลิงก์ไลน์เพจ เฟซบุ๊ก ใดๆทั้งสิ้น ต้องสมัครผ่าน แอปพลิเคชันของเขาเท่านั้นนะครับ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สอบถามไปที่เพจ Facebook ไลน์ของ FINNIX เขาจึงมีบริการสินเชื่อแบบหลากหลายอย่างเช่นสินเชื่อเงินติดปีกหรือว่าเชื่อมต่อกับสินเชื่อเงินชัยโยสินเชื่อทะเบียนรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถบรรทุก ซึ่งเอกสาร ที่ใช้ในการ อนุมัตินะครับ ถ้าอยากอนุมัติเร็วหรือว่า อยากได้วงเงินสูงๆต้องมีสองบัญชีธนาคารนะครับอย่างเช่นไทยพาณิชย์แล้วก็หรือว่ากรุงเทพหรือว่ากสิกรไทยนะครับโดยอัปโหลด statement ทั้งสองธนาคารนะครับเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ ถ้าสนใจสินเชื่ออย่างอื่น อย่างเช่นแอปกู้เงินสินเชื่อส่วนบุคคลลองเข้าไปดูในช่องผมได้นะครับ ซึ่งผมทำคลิปไว้ประมาณ สี่ร้อย กว่าคลิปเพื่อเป็นแนวทางเผื่อเข้าเงื่อนไขเผื่อเดือดร้อนเรื่องเงิน ถ้าสนใจก็ลองดาวน์โหลด FINNIX มาดูนะครับ เป็นสินเชื่อถูกกฎหมายแน่นอนครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน